สวัสดีครับทุกคน ไอโล Hello welcome <laughs> สวัสดีครับ เอ้ย พี่ก้องสวัสดีครับครูก้องโอ้ครูครูก้อง สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทำไม ทำไมวันนี้มาดึก มาดึกเพราะว่าเพิ่งเพิ่งถึงบ้านนะครับ เราขับรถแหกเคอร์ฟิวมา สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยังไม่ได้ล้างจานเลย เฮ้ย ไปล้างเร็วมันดึกแล้ว เดี๋ยวจะเป็นเหมือนผมที่แบบว่า เอ้ย ตอนแรกว่าจะล้างแต่ว่า พอมันดึกปุ๊บก็เลย เอ้ย กลัวผีไม่ล้างดีกว่าอะไรเงี้ย กำลังนอนเบย ทำไมปกยังไม่นอน เพราะว่าเพิ่งถึงบ้านไม่นานนะครับ แล้วผมก็นั่งอยู่ว่า เอ้ยทำอะไรดีทำอะไรดีทำอะไรดี น้ำผมก็ยังไม่ได้อาบเลย ใช่ พี่ปกคะ soulmate เป็นความสัมพันธ์แบบไหนคะ soulmate soulmate น่าจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นแบบคู่คู่ชีวิตอะไรอย่างงี้ป่ะใช่ไหม ไม่รู้ไม่รู้ ใช่ไหมอะ สวัสดีชาว time zone ยุโรป แน่นอนครับ ผม time zone อเมริกาขอบตาเอเชีย <laughs> ไงกำลังจะไปอาบน้ำโอ้ย เออ ตั้งผมไว้ตรงตรงนี้ก็ได้นะ เราก็อาบน้ำ วันนี้มีคนมาไลฟ์ด้วยเปล่าครับ มีไหมนะ วันนี้มีวันนี้มีมีมี มีคนมาไลฟ์ด้วย เห็นบอกเราคิดถึงจีน่า ไม่ดูหนังแล้วดูเมื่อกี้ <laughs> เฮ้ย นี่ไงมาแล้ว นี่ไงมาแล้ว ใครมาเนี่ย เฮ้ย เน็ตค้างเหรอ
ใครเอ่ยสิบบาท สิบคะแนน
ใครเอ่ยใครใครเนี่ยใครเนี่ย โอ้ยใครเนี่ยโอ้โหย เดี๋ยวนะ มาแล้ว จะเล่น Minecraft อยู่ไหมเนี่ย
เมื่อกี้เล่นอยู่แต่ว่าไม่เล่นละ
ดีมาก มีใครเข้ามาไหม
ทำไมทุกคนไม่นอนกันครับ เจ็บของ
เออ
โฮลา
โอ้แกเคยขับรถในกรุงเทพปะ
เคย
โอเคโอเคดีมากดีมาก
ทำไมอ่ะ
ไม่ก็เผื่อแบบ เผื่อเขาเรียกว่าอะไรวะเผื่อเขาชวนแกไปเที่ยวแกจะได้ เขาขับไม่เก่ง
อ๋อคือปักกี้มีรถเหรอ
มีมีมี
อืม
ใช่ใช่ ปกอาบน้ำยัง ยังเลย เพิ่งถึงบ้านครับ
ผมอาบแล้วนะครับทุกคนทุกคนอ่ะชอบบอกว่าผมไม่อาบน้ำ
คิดถึงปกว่ะถ้าคิดถึงปกก็ต้องมาฉีดวัคซีนวันที่สิบเอ็ดไม่ใช่สิบสองเอ้ยวันที่สิบสองไม่ใช่สิบเอ็ด ชวนพี่รอนด้วย พี่รอนอยู่โคราชไม่ใช่เบือ อะไรอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้
บ่หายกลัวผีอะยัง มันอยู่ในสายเลือดครับ
เขาไปเอาสายชาร์จแบตแบบ
โอเค พี่หนูสงสัยว่าชื่อพี่บอสพ่อแม่ตั้งมาแต่เกิดเลยใช่ครับพ่อแม่ตั้งมาแต่เกิดนะฮะ นี่เท่ากับอากาศ บอบอทำไมไม่เข้าบ้าน
ตอนแรกเขาก็ชวนไปทัวร์เอ้ยไม่ใช่ชวนไปทัวร์ เอ้ยจะพูดอะไรโทรไปชวนแกเล่นเกม แต่ว่าเขาแบบ เฮ้ย
เกมอะไรอ่ะ
ตอนแรกว่าจะตอนแรกเขาว่าจะชวนโทรไปเล่นหมัดเอ้ย ชวนโทรไปเล่นบอกโทรเออต้องโทรชวนไปเล่นมาครับ
ไมครับ อ๋อเขาเล่นกับเพื่อนอยู่ตอนแรก
เฮ้ย
เพิ่งไลฟ์ครับ
นี่แกดู
เฮ้ย
คุณน่ารักมาก แต่ว่าเขาเขาเพิ่งเวลเจ็ดเอง
เหมือนเขาเลย
หรอ
อืม เขาก็ใส่ชุดนั้นแล้วก็ใช้ตัวนั้นด้วย
เฮ้ย แกเล่าเขา
จริง โคตรฟาเอิญอะ
แต่ของเขามีชุดด้วยนะนิวเคลียร์เขาใส่ชุดด้วยนะเห็นไหม
เขาใส่ชุดนั้นด้วย
เอ้า จบ
จริง ส่งลิขิตเฉย
จริงๆตอนแรกเขาแอบง่วงแต่ว่า เล่น ลองพูดเขากับพี่รอนบ้างไม่ได้พี่รอนเป็นพี่ไงก็เลยต้อง พี่รอน ปกใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรบ้างอ่ะ ไม่มีรุ่นเดียวครับ มีโทรศัพท์รุ่นเดียว
เอาเราบักกี้ไลฟ์ในไหนอะ
หึ
ไลฟ์ในไหนอะ
iPad ใช่ โอ้ย น่ารักมากอะตอนนี้
อืมอืม
อุ้ย
เป็นแฟนกันนานยังครับโอ้โห ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อุ้ย
อุ้ย จีบปักกี้ต้องทำไง ทำใจครับ
เออมีแต่คนถามอ่ะยังไง มีแต่คนถามคำถามเลย พรุ่งนี้แกเรียนปะ
ใช่เขาเรียนแปดโมงสี่สิบ
อ๋อเฮ้ย แล้วแกไม่ อะไรวะเขาจะถามว่าอะไรวะ แกไม่เอ้ย
ไม่นอน
ไม่นอนเออ
โคตรง่ายเลยทำไมพูด
ก็จะบอกว่าเราแกไม่ตื่นเหรอ
อืม อ๋อ ตื่นตื่นตื่น หรือว่าลาดีวะขี้เกียจอะ
เฮ้ยไม่ได้ ไม่ได้
จีบปกต้องดูดวงเป็น
หึ
พี่รอน ขอปักกี้ แม่ให้มีหวานใจอายะ เฮ้ยบิ๊กบูมมาว่ะ
ฮึ จริงเหรอ
อืม
ไอ้บิ๊กบัวเด
อยากปกเป็นลูกเขย แม่มีหวานใจยัง
มันมาปรึกษาปัญหาคู่รัก หึ
ครับ มีใครอยากปรึกษาปัญหาอะไรไหมครับ
อุ้ย นี่กูรูก็อยู่นี่
เออ
นี่มีกูรูเรื่องความรักอยู่เต็มเลยนะครับพยายามปรึกษา น้องชายพี่สองคนจะเป็นน้องที่ดีต้องพาพี่ไปเจอที่
ใช่
<laughs>
พี่รอน ใจเย็นนะ อยากโทรคุยกับพี่ปกจังค่ะ เพื่ออะไรอะบูม
โอเค อะไรเฮ้ยเขาจะพูดอะไรวะ เอ้ย ไม่ใช่ไม่มีอะไรแล้ว ต้องคุยกับพี่บอก ก็โทรมาเลยดิ ได้ได้ต้องต่อคิวไว้นะครับ
ต้องต่อคิวนะครับถ้าจากผมอะ
เฮ้ยเดี๋ยวจะได้แล้วเหรอ
ไม่รู้รู้รู้จักแต่ท่านี้
มีกี่มินนะ
รู้สึกว่าอยากมีแฟนแต่ก็ไม่อยากมีแต่ ใจดี
โอ้ยกับบอกก่อนตั้งทีหนึ่งทีสอง
อืม ผมเข้าใจครับ
พอเขากันทุกวันเฮ้ย บ้าน่ะบิ๊กบูมอย่าความจริงมาพูดเล่น อันนี้แกรับใน iPad หรือในโทรศัพท์
โทรศัพท์
อ๋อ หูเขามันบวมๆปะ หรือว่าปกติ ข้างนี้ เฮ้ยแกไม่ตอบเขาหน่อยเหรอ
ไม่ไม่ไม่ปกติปกติ
โอเค โอเค โอเค
พี่บูมโทรหาพี่บูมดีกว่าลูก เออไอ้บูมมึงอะ สุดยอดสุดยอด
แกเปลี่ยนฟิลเตอร์บ่อยจังวะเขาเปลี่ยนว่า อย่างเป็นเอสบ้า เฮ้ยมันต้อง กินกินน่ะ
พี่บอสห่วงไหม ห่วงอะไรครับ
ทุกคนผมอยู่กวางดาแล้วนะตอนนี้
ทำไมสีผมแปลก
ใครสีของแกเหรอ
ๆอืม
ฟิลเตอร์เปล่า
เออคงงั้น พี่บอสได้ออกอาการเก็บทรงหน่อยเอ้าผมมันดูออกเหรอครับผมเก็บทรงที่สุดแล้ว
อยากเต้นว่ะใส่ฟิลเตอร์มาขนาดนี้ละ
เฮ้ยมีฟิลเตอร์นี้ด้วยเหรอ
มีดิ ชาวกวางยาเลยนะเว้ย เป็นใครดี เป็นวินเทอร์แล้วกัน ไม่ไม่เอาไม่เอา อันนี้แหละ ก็ไหน
เชี่ย
มาแล้วมาแล้ว กินไม่กินนี่ เหมือนเดิม
บอบออย่ายิ้มเก็บทรงหน่อย ผมยิ้มตอนไหน
เขาไม่เห็นหน้าแกอีกแล้วอ่ะ อืม เมื่อกี้ต้องเอาหน้ามาขวาขวา อืม yes เออพี่พี่มโนสวัสดีครับ
I'm on the next
เราเพิ่งเจอกันตะกี้
level next level นะคะ
Next level
หน้าโคตรเหี้ยเลยเมื่อกี้
ฟิลเตอร์หมีไหน อยากใช้บ้าง มันคุมหน้ายากมากเลยอะ
ใช่
ต้องแหงนหน้าไว้ เอาไว้ก่อน <coughs> เอ้าติเตอร์อยู่เหรอ เป็นจอยแล้วเหรอครับ เฮ้ย ผมปิดไมค์แล้วอ่ะผม
วอเก็บอาการหน่อย อาการอะไรครับ เขาว่าแกอ่านเหม็นเดียวเขาแน่เลย
หึ แกอ่านอันไหน
เขาอ่านอันนี้ อืม นี่ไลฟ์หรือคอคุยกันเนี่ย ใช่ปะโอเคไม่ใช่
เอ้ย เขาอ่านคนละอันว่ะ
อ๋ออ๋อ เชื่อแต่ หัวเราะแบบจังหวะเดียวกันเลย
เอามั่นใจเปล่าคืออันนี้คือทุกคนกำลังทำหน้าที่แทนจีน่าอยู่เหรอครับหรือ จีน่าเขาไม่อยู่แล้วเขาอยู่ในคลับเฮาส์เขาอยู่กับใครนะ
ใช่ครับเพิ่งก่อนหน้านี้ก็เพิ่งเข้าไปเจอครับ
เขาอยู่กับใครนะ
ตอนแรกเอิ่ม อยู่ดีอาชีก็ปิงมาครับแล้วผมก็เลยกดเข้าไปแล้วก็อ๋ออ๋อ เขาอยู่ด้วยกันครับ จีน่าไปขับเฮาอะครับ น่าจะไปขับเฮานะ แต่ไปทำอะไรอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
อารมณ์จอ
หิวข้าวอ่ะ
เฮ้ยเขาว่าแล้วว่าแกจะต้องหิว เอาแล้วเวลาแกอยู่ห้องนี้
เขาคิดอยู่ว่าทำ กิมเบนไหม
แกมีแกทำอะไรกินป่ะหรือว่าแกซื้อแต่ตู้เซเว่น
ตู้เซเว่นแล้วก็สั่งแกร็บ
แต่ตอนนี้มัน
ช่วงนี้กินแต่ชินคันเซ็นนะ
อ๋อเออ เขาก็สั่งชินคันเซ็นบ่อยเพราะมันลดโหดมาก
ใช่ใช่มันลดโหดมากที่มันแถมซูชิด้วยอ่ะ
เออเออใช่ใช่เขาสั่งแซลมอนมากินที่มันเป็นข้าวหน้าแซลมอนอะไรสักอย่าง
ก็ชอบ อืม เขาจะสั่งเฉพาะตอนที่มันมีโปรแซลมอน burn เพราะเขาไม่ค่อยชอบดิบ
อ๋อ เขาชอบแซลมอนดิบ
แต่ตอนนี้เขา สั่งไก่ไก่คาราโอเกะ คาราเกะอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
คาราเกะ
ใช่ใช่ใช่เขาสั่งไก่นะเพราะว่าเขาชอบซูชิอะที่มันแถมอะ
อ๋อเออ
หน้าแซลมอน burn อะโคตร
ไข่คาราโอเกะ
ราคาแบบว่าไม่ไม่เกินสองร้อยครับทุกคนโคตรดีแล้วแบบคุ้มมาก
อืม ใช่ อืม โห
อีกนะเพิ่งกินข้าวเสร็จมา ถ้าพี่ปอกอหิวกินหนูก็ได้นะ
อืม
มีคนบอก
เฮ้ย เออ
น่ารักกันจัง
ใจเย็นๆนะครับ
ไม่อร่อยเท่าพี่ปกทำหรอกมั้งพี่บอส ครับก็ อยากชิมอยู่เหมือนกันครับ
ใครทำให้แกกินแต่มาม่า เพราะว่า เขาไม่เคยจะทำอะไร แล้วก็กอง
เฮ้ย ทำไมค้างวะ
เนี่ย หัวใจ รักสีชมพู อืมตาง่วงมาก กินกินแล้ว เอ้ยเขาเขาจะพูดว่าอะไรวะ ลืมเออช่างมันเถอะ
เออทุกคนตอนที่ผมอะพิมพ์เข้า ใน LINE Square ผมอะ ผมผมเหมือนอากาศอะครับทุกคน เพราะแบบผมโดนเมิน เพราะว่าแบบมันเป็น feel ว่า เหมือนกฎบ้านอะมันไม่สามารถ ตอบกลับได้ ก็เลยแบบ <laughs> ไม่มีใครคุยด้วย ผมแบบ อะไรกันครับเนี่ย ไม่คือแบบเป็น
ห้ามตอบกลับด้วยเหรอ
feel อะ ฮะใช่เขาอะพิมพ์พิมพ์ไปในกลุ่มบ้านว่า
ห้ามตอบ
อย่าลืม อย่าลืมทานข้าวกันนะครับทุกคนแล้วก็เงียบกริบ เงียบแบบเงียบเลยแล้วก็ แล้วก็มีคนอื่นพิมพ์ว่า ทานข้าวกันยังคะแล้วก็มีคน reply ตอบเต็มเลยแล้วก็คือเหมือนเมินแชทเข้าไปเลย ขนาดแบบบ้านมีสามพันคนนะครับ เอ้ยบ้านเต็มแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเปิดเพิ่ม